สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเซตค่า นะครับ หัวออโต้นะครับกึ่ง manual ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถบิด manual ได้ แล้วก็เป็นระบบตั้งเวลา นะครับ ก็ เดี๋ยวลองตั้งเวลาดูนะครับ ก่อนอื่นเราต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับ กด สองปุ่มนี้นะครับ ขึ้นกับลงนะครับ กดค้างไว้ โอเค พอกดค้างไว้เนี่ย ตัวนาฬิกาจะหายไปนะครับ นั่นแปลว่าเราสามารถกดปุ่มตั้งค่าได้เลยนะครับ ก็เรามาที่ตัวซ้ายสุดก่อน นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ มันจะแสดงเป็นเวลาปัจจุบัน นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะตั้งเวลาให้เรากดปุ่มนี้นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้จะเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็พอกด 1 ครั้งให้ตัวเวลากระพริบเราก็สามารถกดลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมตั้งเวลาไว้ที่ บ่าย 2:42 นะครับ โอเค ทีนี้จะไปนาทีให้เรากดปุ่มซ้ายสุดอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เข็มกระพริบที่นาที นะครับแล้วเราก็สามารถกดลูกศรขึ้นลงเพื่อเปลี่ยนเวลาได้เลย นะครับ โอเคพอเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มนี้ 1 ครั้งนะครับ ให้2ชั่วโมงกับนาทีหยุดกระพริบนะครับ แล้วเราจะไปโหมดถัดไปให้เรากด ลูกศรลงนะครับ 1 ครั้ง ตัวนี้จะอยู่โหมดถัดไปแล้วนะครับ โหมดนี้ก็จะตั้งเวลาการ backwash หรือว่าการล้างนะครับ การล้างตัวนี้จะตั้งอยู่ที่ตี 2นะครับ ก็เช่นเดิมถ้าเราจะเปลี่ยนเวลาให้เรากดปุ่มซ้าย 1 ครั้ง นะครับ ให้มันกระพริบ แล้วเราสามารถกดลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ เพื่อตั้งเวลาการล้าง ส่วนใหญ่จะตั้งไว้ที่ตี 2เพราะว่าตี 2ไม่ค่อยมีคนใช้น้ำ นะครับ ก็ตั้งไว้ดึกๆไว้ก่อน อันนี้ผมตั้งเสร็จแล้วผมกด 1 ครั้งให้ลูกศรหายไป มันจะมาที่ตัวนาทีนะครับ นาทีเสร็จเราไม่ตั้งเลย แล้วก็กดอีก 1 ครั้ง นะครับ ให้ หายกระพริบ ถ้าหายกระพริบเสร็จเรากดลูกศรก็จะไปที่โหมดถัดไป โหมดนี้ F00 อันนี้จะเป็นโหมดการหน่วงเวลานะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรครับ ให้เรากดผ่านไปเลย กดที่ลูกศรลงเหมือนเดิมนะครับ โอเค อันนี้โหมดถัดไปแล้วครับ โหมดนี้จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัว D นะครับ อยู่มุมบนขวามือนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดการตั้งเวลาการล้างนะครับ ก็ตัวนี้ผมตั้งเวลาไว้ว่า 6 วันล้าง 1 ครั้ง นะครับ ก็ ตั้งได้สูงสุดก็ 99 วันนะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่ 6 วันเนาะ ผมจะเปลี่ยนโหมดละ ผมมาที่ลูกศรเดิม แต่ถ้าอยากจะตั้งก็กดเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มนี้แล้วก็กดลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ โอเคครับ ให้หายกระพริบแล้วค่อยกดลูกศรลง 1 ครั้ง มาที่โหมดตัวนี้ นะครับ ระบบจะตั้งไว้ที่ 10 นาที อันนี้คือโหมด backwash นะครับ backwash ก็คือการล้างนั่นเอง เมื่อกี้เราตั้งไว้ว่า 6 วันนะครับ มันก็จะล้าง 10 นาทีล้างนะครับ backwash เราจะตั้ง ให้มันล้างนานขึ้นก็กด ลูกศรแล้วก็เพิ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่ ทางโรงงานจะตั้งไว้ว่า 10 นาทีนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของถังด้วยนะครับ ถ้าเป็นถังใหญ่หน่อยก็ตั้งนานหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะล้างไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่ นะครับ แต่ถังนี้ก็จุสารกรอง 100 ลิตรนะครับ แล้วก็แรงดันน้ำค่อนข้างแรงก็ใช้แค่ 10 นาทีก็พอนะครับ โอเคครับ ไปที่โหมดถัดไป ปึ๊บ โหมดที่ 3 ตัวนี้เป็น Fast Rinse Fast Rinse ก็คือการล้างเหมือนกัน เป็นการล้างย้อนกลับนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ 10 นาทีเหมือนกันนะครับ ถ้าอยากปรับก็เหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มนี้ นะครับถ้าไม่ปรับผมจะกดไปลูกศรลงB01 ก็ไม่ต้องปรับครับ ก็เหมือนเดิมจะเป็นโหมดหน่วงเวลานะครับ ผมก็กดเข้าไป อีกหนึ่งครั้งก็จะครบโหมดเดิมมันนะครับ ก็คือกลับมาที่โหมดเวลาเหมือนเดิม นะครับ อันนี้ก็ เวลาเราจะเซตค่าก็ตามนี้นะครับ ส่วน สมมุติเราจะกดล้างเลยนะครับ มันจะมีปุ่มที่เปลี่ยนโหมดเลยก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ สามารถกด 1 ครั้งมันก็จะไปที่โหมดถัดไปได้เลย นะครับ สมมุติตรงนี้เราอยู่ที่ โหมด service หรือว่าโหมดที่ใช้น้ำปกติ ถ้าผมกด 1 ครั้ง นะครับ ผมกด 1 ครั้งมันก็จะหมุนแล้วครับ สังเกตดูนะครับ มันก็จะไปที่ตอนนี้ เมื่อกี้อยู่โหมด service นะครับ ลูกศรก็จะหมุนไปที่โหมด backwash นะครับ อันนี้ในกรณีเราอยากจะล้างเลยนะครับ หรือว่า เราจะบิด ที่ ตัวหมุนตรงนี้ก็ได้นะครับ บิดสัก 2-3 ครั้งนะครับ แล้วโหมดมันก็จะ auto ไปเอง นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ ตอนนี้จะมาที่คำว่า backwash ละนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโหมดอีกให้เรากดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดที่ run โหมด เปลี่ยนโหมดทันทีนะครับ ก็จะไปที่โหมดถัดไป ตัวนี้ก็จะโหมด fast rinse ก็คือการล้างกลับอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมกดอีกรอบหนึ่ง ก็จะไปที่โหมด service นะครับ ก็คือโหมด น้ำใช้ โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นหัวระบบ auto นะครับ กึ่ง manual นะครับ เป็น หัวจ่ายคาร์บอนกับเรซินนะครับ ไม่ใช่ครับ คาร์บอนกับแมงกานีสนะครับ โอเค